โอเคนะครับบรรยากาศยามกลางคืนแบบนี้แหม มันช่างแสนเงียบเหงาซะเหลือเกินนะครับโอเคสวัสดีรายการเข้าสู่พูดคุยไปเรื่อยนะครับนะวันนี้เราจะพูดคุยกันไม่เยอะนะครับนะ วันนี้เราจะพูดอยู่สองเรื่องหลักๆอาจจะพูดนานพูดแป๊บเดียวนะครับนะเดี๋ยวเราเริ่มเรื่องที่หนึ่งก่อนเลยนะฮะเรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องของ ดวงวิญญาณนะครับนะอันนี้เป็นเรื่องของผีใครไม่เชื่อนะครับนะออกจากคลิปนี้ไป แต่ถ้าใครเชื่อใครเคยเจอเราคือเพื่อนกัน นะครับนะเพราะฉะนั้นแลกความคิดเห็นกันได้นะครับนะ คือเราสมัยนี้เนี่ยต้องบอกว่า เรามีโทรศัพท์เรามีกล้องนะครับนะบางทีเราถ่ายรูปอ่ะมันติดวิญญาณมาด้วยนะ นะครับนะวิญญาณของคนที่เสียชีวิตไปแล้วหรือว่าวิญญาณที่ไม่ใช่คนในครอบครัวแต่เป็นวิญญาณดวงอื่นที่ยัง ไม่ไปเกิดนะครับนะบางทีมันติดมาในกล้องได้นะครับนะคลิปวิดีโอก็เป็นได้บางคนบอกว่าโอ้โหพี่สมัยนี้มันมีโปรแกรมตัดต่อเยอะก็จริงนะครับนะแต่ใครจะมานั่งตัดต่อล่ะท่านผู้ชม บางคนก็บอกว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องไม่จริงหรอกพี่มันตัดต่อมันตัดต่อยังไงอ่ะไปถามเจ้าของช่องไหมว่าหรือคนที่ถ่ายคลิปอะไปถามเขาไหมว่าที่เขาถ่ายคลิปอยู่อะเขามีการตัดต่อเปล่าเขาไม่ตัดต่ออะไรเลยนะครับนะใครเชื่อเรื่องผีเราคือเพื่อนกันนะครับนะใครไม่เชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟัง นะครับนะ ผมถึงบอกไงว่า เรื่องผีวิญญาณอะไรเนี่ยนะครับนะหลายคนเนี่ยเจอแล้วบางคนก็ไม่เคยเจอเลยนะครับนะก็ถือว่าโชคดีไปที่คุณไม่เจอแต่ผมเคยเจอนะครับนะอยู่ที่บ้านผมนี่แหละมันนานแล้วนะครับนะ บางคนก็บอกว่าผีเนี่ยนะครับนะ บางทีมาขอส่วนบุญเราก็จริงนะครับนะบางทีอ่ะไม่ใช่ดวงวิญญาณในครอบครัวเราอ่ะไม่ใช่คนในครอบครัวเรานะครับนะ เป็นวิญญาณดวงอื่นที่เขายังไม่ไปไหนและเขามาเข้าฝันเราอย่างเงี้ยก็มีนะครับนะมีจริงๆไม่ใช่เรื่องโกหกเลยนะที่ผมพูดเนี่ยใครจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ความวิจารณญาณในการรับฟังของพวกคุณ นะครับนะผมไม่สามารถไปบังคับทุกคนได้หรอกว่าเฮ้ยทุกคนเชื่อเถอะไม่ได้ความเชื่อของแต่ละคนเนี่ยมันต่างกันบางคนก็เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามีบางคนก็ ห้าสิบ ห้าสิบ อีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าไม่เชื่อเลยมันไม่มีจริงหรอก อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ เรื่องผีเนี่ยเราก็ ไม่อยากจะพูดเยอะเท่าไหร่เนาะ นะครับนะก็เป็นเรื่องที่ใครหลายคนนะประสบการณ์นะนะครับใครเคยเจอก็คอมเมนต์มาเลย นะครับนะถ้าใครเคยเจอเราคือเพื่อนเราคือเพื่อนกัน เพราะผมเจอตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็ไม่เห็นเขาอีกเลย นะครับนะอันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องผีนะครับนะเรื่องที่สองอ๋อแถมเอ้ยไม่ใช่แถม ต่อนิดนึงนะครับนะจากเรื่องผีนะครับนะคือสมัยเนี้ยมันมีกล้องมันมีโทรศัพท์ใช่ไหมแล้วจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบไปล่าท้าผีในเวลากลางคืนก็คือเวลาเนี้ยสองทุ่มสามทุ่มเนี่ยเขาก็ไลฟ์สดทั้งเพจ นะครับนะถ่ายเป็นกล้องวิดีโออะไรต่างๆนานานะครับนะแต่คนส่วนใหญ่กลับมองว่าเฮ้ยตัดต่อเตรียมกัน ถามจริงๆนะถ้ามึงไปท้าผีล่าท้าผีด้วยตัวเองอะเดี๋ยวมึงจะรู้สึก นะครับนะว่าไอ้ไอ้ที่มึงพูดว่าโอ้โหเขาตัดต่อพี่นู่นนี่นั่นเดี๋ยวมึงก็เจอของจริง ผมเชื่อครับนะผมเชื่อ นะครับนะว่าผีมีจริงๆนะครับนะใครไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ผมเชื่อ นะครับนะเชื่อตลอด นะครับนะขนาดไลฟ์สดเนี่ยอย่าง เพจอะไรนะมันมีหลายเพจเนาะที่เกี่ยวกับ ล่าท้าผีเนี่ย นะครับนะมันมีหลายเพจมากเลยนะครับนะ ไปสถานที่ต่างๆ คือแต่ละสถานที่ที่เข้าไปเนี่ยมันก็จะมีประวัติตำนานที่เล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับนะ อย่างบ้านร้างสวนสนุกร้างอุโมงค์อะไรอย่างนี้ นะครับนะก็ไปล่าท้าผีกันบางคนเจอดีนะครับนะ ขอย้ำนะครับว่าถ้าใครจะไปล่าท้าผีเนี่ยอย่าเลยผมแนะนำนะครับนะอย่าเลยเพราะว่าเหมือนเราไปลบ ถ้าคนที่แบบว่าไปด้วยความคึกคะนองไปลบหลู่คนนั้นอาจจะจบไม่สวยก็ได้นะ นะครับนะผมก็เป็นคนหนึ่งที่กลัวผีนะครับนะผมก็ไม่อยากล่าท้าผี นะครับนะไอ้คนคนกลุ่มเนี้ยเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาใจกล้านะครับนะเขาถึงไปล่าท้าผีเพื่อพิสูจน์ว่าเฮ้ยผีมันมีจริงๆไม่ได้ตัดต่อนะครับนะหลายคนเชื่อไงว่าโอ้โหมันตัดต่อมาอะไรนู่นนี่นั่นเลิกซะไอ้ความเชื่อผิดๆอย่างเงี้ยนะครับนะมึงลองไปด้วยตัวเองสิแล้วมึงจะเข้าใจนะครับนะ มึงไปถ่ายทอดสดเลยไลฟ์สดเลย นะให้คนทั้งโลกให้คนทั้งประเทศไทยรู้ว่าเออผีมันมีจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะไม่ได้ตัดต่อหรือใส่เอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นใครบ้าจะมานั่งตัดต่อวะท่านผู้ชมคือเอารูปคนมาใส่ให้เป็นดวงวิญญาณอย่างนี้หรอ เข้าใจว่ามันมีโปรแกรมที่แบบว่าอย่าง Photoshop มันตัดได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยแล้วมีกล้องเอ้ยมันเป็นแอปจับผีอย่างเงี้ยได้ นะครับนะแต่มันจะเป็นร่างนะมันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนจะเป็นร่างคนน่ะ นะครับนะแต่ว่ามันเห็นในแค่กล้องไงในจริงในความจริงเราไม่เห็นบางคนก็เจอแบบโอ้โหปรากฏตัว บางคนเอ้ยไม่ใช่คนส่วนใหญ่ก็มองว่ามันคือการแสดงพี่แสดงตรงไหนวะ ถ้าเขาแสดงจริงๆอ่ะมันต้องมีเบื้องหลังสิผมยกตัวอย่างง่ายๆนะพี่หน้าภาคสี่เนี่ยอ่ะเขามีเบื้องหลังให้ดูไหมมีแต่พอหนังเขาไปยังไม่เข้าฉายหรอกตอนเนี้ยแล้วคือมันมีเบื้องหลังอ่ะที่แบบว่า มันมีอยู่ซีนหนึ่งอ่ะนะครับนะนิดเดียวขอ spoil นิดเดียวมันมีอยู่ซีนหนึ่งที่มันมีเสียงร้องออกมาทั้งๆที่ทีมงานตรงนั้นน่ะ เขาไม่ได้เอาเสียงใส่ นะครับเสียงมันมาเองเฮ้อเฮ้ออย่างเงี้ย นะครับนะ ไปหาดูได้เลยนะครับนะน่าจะ มีนาหรือประมาณวันที่เท่าไหร่นี่แหละที่พี่นาคสี่จะเข้าฉายนะครับนะมันมีซีนนั้นจริงๆนะครับนะขอสปอยนิดเดียวนะครับนะนิดเดียวมันเป็นฉากที่แบบว่า น่าจะเป็นเพื่อนพระเอกหรือว่าพระเอกอะนะครับนะนั่งฟุบนะครับนะนั่งอยู่แล้วกล้องมันแพงมาอย่างเงี้ยแล้วมันมีเสียงเฮ้อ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  อย่างเงี้ยประมาณ ห้าครั้ง นะครับนะเฮ้อเฮ้อเฮ้ออย่างเงี้ยทั้งทั้งที่ทีมงานในตอนนั้นน่ะไม่ได้ใส่เสียงอะไรเลยแล้วเสียงมันมาได้ไง เออเสียงมันมาได้ไงเล่า ตัดต่อตรงไหน นะครับเขาตัดต่อตรงไหน เอาแค่นี้ก่อน นะครับนะอันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องผีวิญญาณนะครับนะใครจะเชื่อไม่เชื่อผมไม่สามารถบังคับได้แต่ผมเชื่อนะครับนะอันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สอง เรื่องที่สองไม่ต่างจากเรื่องแรกเลย เป็นความเชื่อของคนจีนนะครับนะคนจีนในสมัยก่อนเนี่ยนะครับนะ มันมีอยู่ตำนานเรื่องหนึ่งที่ เอ่อ อะไรอะ เหนียนนะครับนะเหนียนเป็นสัตว์ที่ดุร้ายนะครับนะ แล้วก็ออกอาละวาด นะครับนะกินคนนะครับนะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยพระองค์ยูโรมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับนะถ้าผิดขออภัยนะครับนะก็ให้อาวุธมานะครับนะเป็นอาวุธสีแดงนะครับนะเหนียนเนี่ยก็จะกลับขึ้นภูเขานะครับแต่ถ้าว่า แม่รถลูกเสือกองพิเศษเพิ่งมาถึงนะครับนะไปทัศนศึกษาที่นครนายกมา <laughs> สองชั้นไปเลยนะครับนะโอเคต่อ คือหลังจากที่เหนียนเนี่ยนะครับนะ ลงไปอยู่ภูเขาเนี่ยนะครับแล้วลงมาออกไล่ล่าอาละวาดกินคน นะครับนะ เออ พอเอาอาวุธหนึ่งมาเนี่ยมันเป็นแสงสีแดงนะครับนะเหนียนจะกลัวนะครับนะแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยมันมีมันมีหลายตัวนะครับนะแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยนะครับเหนียนตัวหนึ่งนะครับนะเกิดความโกรธแค้นนะครับนะจึงจับเทพธิดาซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งสี่คนนะครับนะมาขังไว้ นะครับนะ แล้วทีนี้เนี่ย เอ่อพญามังกรนะครับนะก็เลยส่งสิงโตห้าชนิดนะครับนะลงมาเพื่อปราบปรามแต่ก็ไม่สามารถมิอาจทำลายเหนียนได้ นะครับนะ คราวนี้เนี่ย มังกรนะครับนะพญามังกรเกิดความโกรธนะครับนะจึงพ่นไฟใส่เหนียนครับนะแล้วไฟเนี่ยร้อนระอุไปถึงแดนสวรรค์ของเจ้าแม่กวนอิมนะครับนะเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ เลย ระงับความโกรธของมังกรไว้ได้ในที่สุด นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรามักจะเห็นการเชิดมังกรเชิดสิงโตนั่นแหละครับเป็นการไล่เหนียนนะฮะนะแล้วก็มีการจุดพลุประทัดอะไรนะนะครับนะเป็นการขับสิ่งไม่ดีออกไป นะครับนะนี่คือประวัติคร่าวๆนะครับนะถ้าผมจำผิดจำถูกไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับนะก็วันนี้วันที่สามกุมภาวันแรกของงานตรุษจีนปากน้ำโพ คอนเซปต์มหัศจรรย์สีสันแห่งศรัทธาแล้วก็คอนเซปต์อีกอย่างหนึ่งที่ที่ว่าถ้าตรุษจีนไม่ถูกเล่าเหมือนที่ผ่านมาก็คือจะถูกเล่าแบบใหม่นะครับนะ นะครับก็คือถูกเล่าแบบใหม่นั่นเองนะครับนะทีนี้เนี่ยนะครับนะที่ผมเอามาพูดเนี่ยเพราะว่าอ่ะ เอ่อองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมนะครับนะทุกๆปีเนี่ยนะครับนะจะมีการเสี่ยงทายว่าใครจะได้เป็น องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมในปีนั้นๆนะครับนะ ก็หลังจากเสี่ยงทายเสร็จเนี่ยก็ต้องแต่ง ชุดสีขาวเหมือนเจ้าแม่กวนอิมจริงๆนะครับนะแต่เขาเรียกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมเนาะนะครับนะ ก็จะออกมาให้ทุกคนได้เห็นเนี่ยในแห่กลางคืนในแห่กลางวันนะครับนะ โปรโมทงานตรุษจีนปากน้ำโพเลยงานเริ่มวันนี้นะครับตั้งแต่วันที่สามกุมภาถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์แห่กลางคืนวันที่สิบสองกุมภาแห่กลางวันวันที่สิบสามนะครับนะซึ่งสองคืนนี้นะครับองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมจะออกมาแต่ละปีเนี่ยสวยมากนะครับนะสวยทุกปีนะครับนะแล้วก็บางปีเนี่ยนะครับนะ แห่กลางคืนเนี่ยจะไม่ค่อยเกิดอะไรเท่าไหร่แต่แห่กลางวันจะเกิดนะครับนะเกิดตรงที่ว่า อันนี้เป็นความเชื่อสู่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับนะ คือองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยนั่งอยู่นะครับนะแล้วคือเหมือนเปลี่ยนไปคนละคนเลยนะครับนะก็คือเหมือนผีเข้าสิงอะนะครับนะแต่นี่เป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมท่านเนี่ยลงมาเข้าร่างมนุษย์ นะครับนะ บางคนก็บอกว่าโอ้โหมันสร้างเองทั้งนั้นน่ะถูกมันก็สร้างเองอะใช่ แต่มึงไม่เชื่อไงว่ามันคือเรื่องจริง มึงเชื่อแค่ว่าโอ้โหมันเป็นแค่เรื่องแต่ง พวกมึงมันไม่เคยเจอไงนะครับนะ คนที่เป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมอ่ะบางปีนะเว้ย เขาโดนร่างเขาโดน ผมพูดไม่ถูกอะนะครับนะโดนสิงร่างอะนะครับคือองค์เจ้าแม่กวนอิมจริงๆมาสิงร่าง อารมณ์เหมือนผีเข้าร่างอะนะครับนะแต่นี่เป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม คลิปนี้ผมไม่ได้จะทำให้เจตนาลบหลู่นะผมเชื่อว่ามีจริง นะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดไปผมไม่ได้จะลบหลู่ท่านนะครับนะผมพูดเรื่องจริงทั้งหมดเลยและมันเกิดขึ้นจริงนะครับหลังจากที่เข้าเนี่ยนะครับนะ ผมจะเรียกเจ้าแม่กวนอิมยังไงดีอะคือดวงวิญญาณของท่านนะนะครับนะก็ออกจากร่างมนุษย์คนนี้ไปนะครับนะองค์สมมุติเอ้ยองค์เจ้าแม่กวนอิมท่านเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายนะครับท่านเป็นผู้หญิง นะครับนะ พอเข้าร่างเสร็จเนี่ยนะครับนะคนก็คนที่เป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมจะเป็นลมทันทีเลยนะครับนะก็คืออ่ะ สมมุติว่ายืนอยู่นะครับนะกำลังให้พรประชาชนอยู่แล้ว องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมเข้ามาในร่างของผู้หญิงคนนี้ นะครับนะแล้วพอเข้ามาในสักพักหนึ่งท่านก็ออกจากร่างนี้ไป นะครับนะโอ้โห นี่เป็นความเชื่อที่แบบว่า คือใครจะมองว่าเจ้าแม่กวนอิมไม่มีจริงเลย ผมไม่โกรธนะ ใครจะมองว่าโอ้โหมันสร้างภาพอ่ะมันสร้างนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่พวกคุณ เนาะนะครับ คือใครจะมองว่าเจ้าแม่กวนอิมยังไงไม่รู้นะแต่ผมเชื่อว่ามีจริงๆนะครับนะเพราะมังกรก็ถือเป็นสัตว์อีก องค์เออเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่ อะไรอ่ะ คือมังกรอ่ะ คาบลูกแก้ววิเศษไว้ในปากนะครับนะแล้ววันหนึ่งนะครับนะวันหนึ่งนะครับนะ ลูกแก้วเนี่ยนั้นหลุดออกจากปากมังกรทำให้มังกรเกิดความโกรธและลูกแก้วนั้นน่ะก็เป็นลูกแก้วที่องค์องค์เจ้าแม่กวนอิมบันดาลลงมานะครับนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมผมพูดไม่ถูกอ่ะนะครับนะ ลองไป search หาได้เลย เจ้าแม่กวนอิมนะครับนะ ท่านเนี่ยสวยมากท่านเป็นผู้หญิงนะครับนะใส่ชุดสีขาวสวยมาก นะครับนะ อย่างที่ผมบอกอ่ะสองเรื่องเนี้ยแล้วแต่ความเชื่อนะ นะครับบางคนก็เชื่อว่ามีจริงไม่มีจริงนะครับนะผมไม่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยมาเชื่อเรื่องที่ผมพูดได้หรอกนะครับนะแต่สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยวันนี้เนี่ยผมไม่ได้พิจารณาที่จะลบหลู่ใดๆทั้งสิ้นเลย นะครับนะแต่เพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจว่าโอเคมันมีจริงนะ นะครับนะ คุณจะเชื่อไม่เชื่อก็ได้ นะครับนะเนี่ยเดี๋ยวดูได้เลยนะแห่กลางวันเนี่ยนะครับนะนะองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมจะออกมาด้วยนะครับนะถ้าผมเห็นนะนะครับนะ ถ้าผมเห็นเนี่ยระหว่างที่ถ่ายวิดีโอเนี่ยอะสมมุติว่าขบวนเจ้าแม่กวนอิมองค์สมมติเจ้าแม่กวนอิมมาถึงแล้ว แล้ว องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับประทับร่างของผู้หญิงที่เป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม แล้วถ้าผมในระหว่างที่ผมถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยเขาเป็นลม นั่นก็แสดงว่านั่นแหละถูกต้องที่สุด นะครับนะ อันนี้เป็นความเชื่อของคนไทยนะครับนะของคนจีนด้วยคนจีนเขาก็เชื่อแบบนั้นนะครับนะว่า เวลาที่องค์เทพอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาสิงร่างมนุษย์เนี่ยนะครับนะอย่างร่างทรงเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรต่างๆนานาเนี่ย นะครับนะ คนจีนเขาเชื่อกันแบบนั้นคนไทยเราก็เชื่อว่าที่ ดวงวิญญาณเข้าร่างได้เนี่ยก็เหมือนกับว่า ร่างกายเหมือนอ่อนแอนะครับนะเหมือนจิตอ่อนนะครับนะ ดวงวิญญาณเหล่านั้นเนี่ยก็เลยเข้าสิงร่างคนได้นะครับนะ เข้าสิงร่างคนทำไมล่ะพี่เพื่อต้องการบุญเพื่อให้เขาได้ไปผุดไปเกิด นะครับนะเนี่ยผมพูดแล้วขนลุกตลอดเลยนะนะครับนะ สิ่งที่ผมพูดไปผมไม่ได้พิจารณาที่จะทำให้เรื่องที่พูดเนี่ยมันเสียหาย ผมเจตนาดีทั้งนั้นเลยนะครับนะและหวังว่าท่านผู้ชมคงจะรับฟังและเข้าใจ อาจจะมีคำพูดที่ผมอ่ะพูด ติดอ่ะนะครับนะบางทีพูดถูกไม่ถูกบ้างก็ขออภัยเนาะโอเค สมควรแก่เวลาแล้วตอนนี้สามทุ่มสามทุ่มสามสิบสี่นะครับนะ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องผีเจ้าแม่กวนอิมยังไงนะครับนะสองเรื่องนี้ แล้วท่านผู้ชมคิดว่า มีจริงหรือไม่ นะครับนะช่วยตอบหน่อยนะครับนะตอบในคอมเมนต์คลิปนี้เลย ถ้ามีจริงพิมพ์คำว่ามีจริงนะครับนะถ้าคุณไม่เชื่อว่าไม่มีจริงให้พิมพ์ว่าไม่มีจริง นะครับนะ ส่วนผมเนี่ยเลือกจริงนะครับนะเพราะผมเชื่อ นะครับนะคนเราเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เลยคนเราเนี่ยมันมีความเชื่อที่ต่างแตกต่างกันออกไป ความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว อ่านะครับนะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสองเรื่องนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยโอเควันนี้ก็ ล่ำลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะฮะที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟไทยกับ ฮาร์ทบีท จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับนะโอเคอย่าลืมบอกกันตอบกันเยอะๆนะครับนะโอเค เดี๋ยวประมาณวันที่สิบสองนะครับนะเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปบรรยากาศแห่กลางคืนของงานตรุษจีนปากน้ำโพมาให้ดู นะครับนะ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูแต่จะลงที่หลังเพราะว่าโทรศัพท์ผมไม่มีเน็ตเนาะนะครับผมจะลงที่หลังเลย นะฮะโอเค ใครอยากดูบวกหนึ่งมาด้วยอ่ะผมแถมให้อ่ะ เพียงคุณตอบคำถามในคลิปนี้ว่าคุณเชื่อหรือไม่ ผีและเจ้าแม่กวนอิมมีจริงหรือเปล่า ให้ให้ท่านผู้ชมตอบว่ามีจริงแล้วก็ใครอยากเห็นขบวนแห่กลางคืนของงานตรุษจีนปากน้ำโพนครสวรรค์ปีนี้ให้พิมพ์คำว่าบวกหนึ่งมาด้วยอ่าเดี๋ยวถ่ายแน่นอนแต่จะลงที่หลัง อ้าวรถไฟมาไม่ได้มาทางนี้ข้างหลัง <laughs> มาข้างหลังแหม ได้ถ่ายรถไฟหนึ่งขบวนมาหันไปฟึบ อ่า อยู่ทางนู้นฮะ จะเป็นขบวนอะไรนะหกศูนย์ห้าไปแล้ว เหลือสามขบวนนะครับนะระหว่างหกหกห้า หกสามเจ็ดและหกสองเก้า หกสามหนึ่งวิ่งด้วยหรอผมไม่รู้นะนะครับนะไม่รู้ว่ามาตอนไหนเนาะนะครับ ใช่ฮะมาทางนู้นแสงไฟโผล่มาแล้วแหม่ ได้ถ่ายรถไฟหนึ่งขบวน นะครับนะในคลิปเดียวเลยนะฮะ น่าจะเป็นหกหกห้านะเพราะว่าเมื่อวานน่าจะเมื่อวานหกสามเจ็ดมาก่อน นะครับนะ โอเค ก็อย่างที่ผมพูดอะนะครับคนเรามันเชื่อต่างกันอยู่แล้ว ความศรัทธาความเชื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใครหลายคนเนี่ยเชื่อกันแตกต่างกันออกไปต่างๆนานา นะครับ บางคนก็มองว่าโอ้โหพี่มันไม่มีจริงหรอกไอ้ที่พี่พูดอ่ะก็จริงนะครับนะแต่กูเชื่อ นะครับนะแต่ผมเชื่อว่ามันมีจริงๆ นะครับนะอย่างผีวิญญาณเนี่ยผมเชื่อว่ามีจริงๆใครไม่เคยเจอกับตัวเนี่ยไม่เข้าใจนะครับนะแล้วก็อีกเรื่องนึงเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยถ้าใครเคยเห็นนะ เวลาที่ท่านประทับทรงเนี่ยนะครับนะและท่านออกจากร่างผู้หญิงที่เป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมอ่ะ นั่นแหละคือความเชื่อ นะครับนะ ผมถึงบอกไงนะครับนะว่ามันมีจริงๆ นะครับนะ ใครจะมองไม่มีจริงเชิญเลยตามสบาย ผมไม่สามารถบังคับใครได้อยู่แล้วนี่ นะครับนะแล้วแต่ดุลยพินิจของท่านผู้ชม โอเคหกหกห้าหรือเปล่าหรือว่าหกสามเจ็ดมาแสงไฟสีขาวคิดไว้แน่นอน นะครับนะหกศูนย์ห้าไปแล้วเมื่อตอนหกโมงเย็นที่ผ่านมานะครับนะหกสามแปดก็ไปแล้วนะครับนะถ่ายไม่ทันนะครับเพราะว่าตอนนั้นกินข้าวอยู่ นะครับกำลังช่วยย่าเก็บของเพราะว่าไปขายของ นะครับ อย่างที่บอกอะเวลาเรามาถ่ายรถไฟเนี่ยช่วงเช้ากลางวันเย็นเนี่ยคนจะมองเราแปลกๆแต่ถ้าช่วงกลางคืนนะไม่ค่อยมีคนอะไม่ค่อยมีใครมองนอกจากผู้ช่วยนายสถานีกับนายสถานี นะครับเขาจะมองเราแปลกๆว่าเฮ้ยมึงถ่ายอะไรอะ ก็สมัยนี้มันมีโทรศัพท์ไงแล้วหารายได้ได้อะนะครับนะแล้วก็ทำไปสิทำ YouTube ถ่ายเกี่ยวกับรถไฟทำอาหารอะไรก็ว่าไปนะครับ โอเคถ้าไฟแดงนี่แสดงว่ารับห่วงแน่นอน มาเดี๋ยวมาดูกันระหว่างหกสามเจ็ดกับหกหกห้า นะครับ หกสามหนึ่งไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะครับนะเพราะว่าจะออกมาวิ่งแค่ปีละครั้งมั้งไม่มั่นใจ เขาเรียกว่าด่วนดำเฉพาะกิจนะครับนะเฉพาะจำเป็นถึงออกมาวิ่งเอางี้ดีกว่า นะครับผ่านเหรอ ไม่รู้อะนะครับนะมา ได้หนึ่งขบวนนะครับ สองสามทุ่มสามสิบเก้าโอ้โหเวลาผ่านไปค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอเคหกสามเจ็ดหรือหกหกห้ามาหนึ่งในสองขบวนนี้ เพราะว่าแสงไฟเป็น QSY แน่นอนไม่ใช่ขบวนเก้านะครับนะแต่มันคือรถสินค้าที่ได้ QSY นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันหกหกห้าหรือหกสามเจ็ด มา อ่าไฟสีขาว ก็เหมือนกับ ซี เอส อาร์ นั่นแหละนะครับแดงขาวเหมือนกัน ส่วน Alstom G A G K Hitachi เนี่ยจะเป็นแสงสีน้ำตาลทั้งหมด นะครับนะ น่าจะหกหกห้านะฮะ โอเคหมายเลขอะไรหกหกห้า เพราะว่าเห็นตู้ใหญ่ๆมานี่แสดงว่าคอนเทนเนอร์แน่นอนเฮ้ยไฟกระพริบด้วยแม่ หมายเลขอะไรฮะมาหกหกห้า ห้าสองหนึ่งแปด อ่าหกหกห้านะฮะห้าสองหนึ่งแปด QSY แม่ขอบคุณพกรที่เปิดไฟกระพริบให้นะ สุดยอด บางวันมาสั้นบางวันมายาวนะฮะวันนี้น่าจะยาว